ฉันคือตระกูลจางปรมาจารย์อันดับหนึ่งในเวที กุ้งตาทั้งโกกอง ทำไมลูกยังนอน นี่มันกี่โมงแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะเช้าไหม คนอื่นนอนให้สารตอนเช้าเป็นพิเศษ ตื่นแต่เช้า คุณเป็นเด็กดี ถ้าไม่มาหาเธอ นอนได้จนรุ่งสาง วันนี้ยังไม่เช้าเลย เช้าอะไร ไม่เอาหน้ามันจบแล้วตั้งแต่เช้าวันแรก ราคาถูกลงแล้วใช่ไหม สามเซนต่อปอนด์ ไม่เคยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉันจะไม่แสดงอีกหลังจากราชวงศ์ถัง ตอนนี้ผู้คนรู้สึกขอบคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รายงานต่อฝ่าบาทเช่นแค้นโปรดฝ่าบาทจียองแชงเข้าร่วมในการอักเสบในครั้งนี้ กุ้งฮาวแฝงชื่นชมหนึ่งแสนเมตรอยู่ของทุ่งสำหรับดูกับเดทังชรีมคฤหาสน์ของกัวกอง มาเดือนี่คือความสำเร็จของชาติ มันง่ายมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคุณจะต้องไม่น่ากลัว แม้ว่าจะมีเครดิต แค่ให้รางวัลกับเงิน การให้รางวัลแก่ชาตินั้นหนักเกินไป เขายังเด็กและไม่ต้องกังวลฉันนี่มาทำไมเด็กแก่คนนี้ตื่นเต้นจัง เป็นไปได้ไหมว่าบ้านของเขาถูกกักตุนไว้อย่างเข้มงวด แต่ถามเอง เมื่อเรววนี้เขาซื่อสัตย์มาก ไม่ได้กักตุนเกลือไว้มาก ฉันไม่ได้ทำให้เขาขุ่นเคือง ใช่ เจ้าชายแห่งราชวงศ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวีรบุรุษแห่งการก่อตั้งประเทศแห่ง
เขากุ้งฮีดฮีแนง
เทียบได้กับวีรบุรุษผู้ก่อตั้ง รัฐมนตรีต่อต้านรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่อต้าน มีอะไรกับคุณ พวกคุณต่อต้านการผายลม สารนี้ขึ้นอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพวกคุณเป็นคนสุดท้าย อย่าหวานความบาดหมางกันในฐานะชายชรา ชายชราก็เป็นชื่อของคุณเช่นกัน คุณเป็นอะไรกันแน่ แม่เหล็กตัวน้อยกล้าดูถูกเจ้าชายแห่งราชวงศ์ มีคนลากออก ตำแหน่งทางการไม่กี่ตำแหน่งที่ไม่เคยได้รับการว่าจ้าง ฝ่าบาทข้าพเจ้าขออุทิศศิลปะแห่งปัญญาแก่ราชสำนักที่ดีของกัวกอง
บรรยากาศ
ฉันจะให้รางวัลแก่คุณสำหรับผู้ที่ยินดีมอบเทคโนโลยีพิเศษ คราวนี้ดุกทันกล่าวว่าเขาสูญเสียมาก โอกาสหน้าต้องทำกุ้งให้ครบนะเด็กคนนี้ กุ้งพรุ่งนี้คุณและแชงชูโมพวกเขา ไปเรียนไทยเสวียกัน ตอนนี้คุณเป็นเจ้าชายแล้ว มารยาทและมารยาทที่ควรเรียนรู้ วันรุ่งขึ้นมีคนสองสามคนไปที่วิทยาลัยไทหยวนแต่เช้า อ่ะ นี่ไม่ใช่นายพลของเรา ทำไมคุณถึงละทิ้งศิลปะการต่อสู้และติดตามข้อความ เออศักดิ์สิทธิ์ฉันคิดว่ามันเป็นใคร เป็นหลานคุณ ทำไมคุณไม่เด็กเกินไป ทำไมคุณถึงยังอยู่ในตาเก้าอยู่ เฮ้นั่นไม่ใช่เฉิงเสี่ยวเหมยเหรอ ทำไมร่างข้างเฉิงเสี่ยวเหมยถึงคุ้นเคยนัก นี่ไม่ใช่ความงามที่ฉันใฝ่ฝัน น่ากลัวนั่นคือน้องสาวของฉัน จะรีบอะไรนักหนา หาคุณเจอแล้ว คุณรู้ไหมว่าวันนี้ฉันหาคุณยากแค่ไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้น Shrimp และ Princess Yu Zheng รู้จักกัน พี่เสี่ยวทำอะไรน่ะ นี่คือผู้หญิงในฝันของฉัน คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร ใครคือคนรักในฝันของคุณ ท่านี่ทำให้เด็กน่ารัก บอกฉันเกี่ยวกับการจูบของฉันในวันนั้น ตัวเองยังมีหน้าอยู่ไหม เด็กคนนี้กล้าเกินไป บ้านคุณอยู่ไหน สองวันที่ผ่านมาฉันขอให้ลุงเฉิงขอแต่งงาน ไม่ลุงเฉิงเป็นนายพลทหาร ไม่เก่งเรื่องนี้ เชื่อลุงฟังดีกว่า โรคประสาท พูดถึงอะไรคุณลูกค้า อ๋อครับ เออศักดิ์สิทธิ์คุณสามารถ ยูแซงเสร็จแล้ว คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ฉันไม่สนใจว่าเขาเป็นใคร ฉันจะไม่แต่งงานกับเขา ย่อช่างเป็นลมหายใจที่ยิ่งใหญ่ นี่คือสถานที่สำหรับนักวิชาการพาเกาอยู่ รับผู้หญิงออกไปข้างนอก บ้านนอก อย่าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีเจ้าชาย ไม่ดูตัวเองว่าเป็นอะไร อย่าคิดว่าคุณเป็นหลานชายของจักรพรรดินี ฉันจะไม่กล้าเอาชนะคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นลูกชายของจักรพรรดินี ฉันยังเอาชนะคุณ พี่น้องเปิดแล้ว หลังจากการต่อสู้พวกเขาทั้งหมดรีบกลับบ้าน มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ต้องกลับบ้านไปปรึกษากับพี่แน่ๆ กุ้งก็กลับสุยเซียงโหล สิ่งที่ต้องกังวลเกี่ยวกับเมธตราบใดที่ฉันสามารถหาเงินให้ลูกคนที่สองของลี อย่ากบฏด้วยตัวเอง ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับตัวเองได้ เอาชนะหลานชายคนที่สองของจักรพรรดินีแห่งราชวงศ์ บอกว่าไม่กลัวคงโกหก กุ้งดังนั้นคุณอยู่ที่นี่ คุณสามารถทำให้ครอบครัวของเราดูดี ทำไมเจ้าชายถึงมาช้าจัง กุ้งกัวกองรถของคุณประมาทเกินไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับแท่นบูชาหลายร้อยแห่ง และอนุสรณ์สถานของคุณ เมื่อกี้เจ้ากัวกองก็ไปพบจากพันดีนี้เช่นกัน จำเป็นต้องพูดจะต้องมีการร้องเรียน องค์ชายท่านไม่ทราบสถานการณ์ในขณะนั้นหรือ พูดตรงลงก็คือครอบครัวของชนชั้นสูงนั้นน่าสังเวช พวกเขาไม่กล้ารบกวนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาที่ฉัน
แค่จ้อง
ลูกๆของตระกูลขุนนางของพวกเขาคอยรบกวนฉันอยู่เสมอ ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ เมื่อคุณเข้าและออกจากจัตุรัสคุณไม่เข้าใจการก้มตัวอยู่ข้างใน ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องอะไร คือตดตาบอด ตีก็ตี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไม่ชอบพวกเขา เช่นเซนช่อง จักรพรรดินีเป็นคนที่เข้าใจที่นี่ ไม่ยากเกินไปที่จะทำบุญเพื่อชาติ ตอนนี้ศาลเป็นสมาชิกของตระกูลขุนนางทั้งหมด ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเป็นเหมือนบุญของชาติต่อไป และคนที่กล้าท้าทายครอบครัวแบบนี้ล่ะ และลงไปที่ดูก หรือคนเดียวที่มีความสามารถในการคำนวณครอบครัว จักรพรรดิอยู่ที่นี่ ขอบคุณเจ้าชายที่เตือนฉัน